ครับ ประชาธิปไตยมันคือวิถีชีวิตของเจ้าของประเทศครับในการอยู่ร่วมกันทุกเรื่องมันคือประชาธิปไตยครับ เราเดินเข้าห้องนี้มาเราเดินไปโรงเรียนนะครับขับรถบนถนน มันคือ ประชาธิปไตยทั้งสิ้นเลยครับเจ้าของประเทศทุกคนเลยครับ จะอยู่ร่วมประเทศกันยังไงครับ ไม่ใช่แค่การเลือกตั้งนะครับเอาละ ผมไปรวบรัดนะฮะ อันหลัก ของประชาธิปไตยคืออำนาจ สูงสุดเป็นของประชาชนและเป็นการปกครองโดยประชาชนนะครับ ซึ่งมาตรา 3 ของรัฐธรรมนูญก็บัญญัติว่าอำนาจธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยซึ่งต้องมีหลัก สิทธิเสรีภาพกับหลักความเสมอภาคสิทธิเสรีภาพมาได้ยังไงเราทราบแล้วใช่ไหมครับ คือเพราะเราเป็นเจ้าของประเทศแล้วความเสมอภาคล่ะครับทำไมเราเดินเข้าคูหากาบัตรเลือกตั้ง ถ้าเกิด18ปีขึ้นไปทุกคนมีสิทธิ์เลือกตั้งใช่ไหมครับในการเลือกตั้งที่จะมาถึง แน่นะครับวันนี้นายกจะยุบสภาแล้วเข้าใจว่า เลือกตั้งก็จะเกิดขึ้นใน60วันแต่ไม่สั้นกว่า45วันก็ประมาณสักอาทิตย์ที่26กรกฎาคมหรือ3ต้องทีครับ26มิถุนาหรือ3กรกฎาคมหรือ10กรกฎาคมไม่พ้นจากนี้45ถึง60วันมีเลือกตั้งแน่ถ้าใคร18ปีขึ้นไปนะครับมีสิทธิ์เลือกตั้งหมด ถามว่าถึงตอนนับคะแนนเนี่ย ทำไมคะแนนตอนนับมันเท่ากันหมดครับ ไม่ว่าจะยากดีมีจนการศึกษาสูงต่ำ ตอนนับคะแนนทุกกากบาทที่กาลงไปเนี่ย จะเป็นครู เป็นนักศึกษาเป็นอาจารย์เป็นนักการภารโรงเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์ คนขับรถเบนซ์เศรษฐีหมื่นล้านหรือคนยากจน ทุกคนกากบาทไปตอนนับคะแนนมันเท่ากันหมดเพราะอะไรครับ เพราะหลักความเสมอภาค แล้วความเสมอภาคมาได้ยังไงครับ เพราะประเทศเป็นของทุกคน ของสิ่งหนึ่งที่มีเจ้าของมากกว่าหนึ่งคนแปลว่าทุกคนมีส่วนแบ่งเท่าๆกันครับ เหมือนกับอาจารย์นะครับ ทำพินัยกรรมยกบ้านพร้อมที่ดินให้ลูกทุกคนลูกมี5คนสมมตินะฮะตอนแบ่งแบ่งยังไงครับ เท่าๆกันครับ ให้ทุกคนแปลว่าทุกคนมีส่วนเท่ากันหมด อำนาจสูงสุดของประเทศ เป็นของราษฎรทั้งหลาย นับแต่27มิถุนายน 2475พระเจ้าแผ่นดินนะครับรัชกาลที่7ท่านมอบความเป็นเจ้าของประเทศให้กับ ทุกคนครับ สังคมแต่เดิมเป็นแนว ดิ่งนะครับสูงสุดคือพระมหากษัตริย์ แล้วท่านก็แบ่งความเป็นเจ้าของประเทศของท่านอำนาจของท่านนะครับ ให้กับ อัครมหาเสนาบดี เจ้าพญาพญาขุนเวียงวังคลังนาลดหลั่นลงมาจนถึงต่ำสุดก็คือไพร่ แต่เมื่อท่านบอกว่าอำนาจสูงสุดซึ่งเป็นของท่านเนี่ยท่านมอบให้กับราษฎรทั้งหลายเกิดอะไรขึ้นครับ เราก็ขึ้นไป เป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดหมด สังคมแนวดิ่งก็กลายเป็นแนว ระนาบครับ ในห้องนี้ เรามาจากหลากหลายที่มีอาชีพที่หลากหลาย เราเพียงแค่แตกต่างกันครับ แตกต่างแต่ทุกคนล้วนแต่เสมอกันนะครับในความเป็นเจ้าของประเทศ เรามีเท่ากันหมดทุกคนครับเพราะฉะนั้นตอนกากบาท น้ำหนักมันจึงเท่ากันหมด นี่คือหลักความเสมอภาคครับที่มาพร้อมกับการที่อำนาจสูงสุดของประเทศได้กลายเป็นของ ประชาชน นะครับเมื่อประชาชนเป็นเจ้าของประเทศร่วมกันประชาชนก็จึงมีส่วน ในความเป็นเจ้าของประเทศอย่างเท่าๆกันเหตุฉะนี้จึงเกิดหลักความเสมอภาคขึ้นมาครับสังคมจึงเป็นแนว จากแนวดิ่งก็กลายเป็นแนว ระนาบ นะครับเป็นแนวระนาบเสมอภาคกันจะอยู่ร่วมกันก็ต้องเคารพ ซึ่งกันและกัน นะครับก็กลายเป็นการเคารพซึ่งกันและกันเข้ามาแทนเคารพการทำหน้าที่เคารพ ในสิทธิของกันและกัน นะครับนี่คือสังคมประชาธิปไตยนะครับซึ่งอยู่บนพื้นฐานของหลักความเสมอภาค ถามว่าในมหาวิทยาลัยยกตัวอย่างนะครับพวกเรา ประมาณครึ่งหนึ่งในห้องนี้ก็เกี่ยวข้อง นะครับหรือเป็นนักศึกษา นะครับอยู่ในมหาวิทยาลัยแล้วพวกเราซึ่งเป็นนักเรียนอยู่เดี๋ยวก็จะได้เป็นชาวมหาวิทยาลัย สังคมระหว่างนักศึกษาด้วยกันนะครับ4ชั้นปีเป็นแนวไหนครับ เป็นแนวดิ่งหรือแนวระนาบ ถ้าหากเป็นแนวระนาบอะไรครับทำให้รุ่นพี่มีอำนาจเหนือรุ่นน้อง อะไรครับ ปี4อยู่สูงสุดนะครับสั่งปี3ปี2และปี1ได้ส่วนปี3อยู่ใต้ปี4แต่สั่งปี2และปี1ได้ส่วนปี2อยู่ใต้ปี4และปี3แต่สั่งปี1ได้ส่วนปี1เป็นใครครับ เป็นไพร่ นะครับอยู่ใต้ทุกชั้นปี นะครับตอนโดนรับน้องก็บอกว่าทำไมต้องตะโกนใส่หูด้วย ทำไมต้องวากด้วยทำไมต้องให้ถอดเสื้อเอาแยมทาหัวไปร้องเพลงบ้าๆบอลป้ายรถเมล์ทำไม ต้องทำแบบนี้กันด้วย แต่พอขึ้นปี2เป็นไงครับขึ้นปี2แล้วทำไง ทำทุกอย่าง ที่โดนมาเพราะเราเป็นแนวดิ่ง เราไต่ขึ้นไปใช่ไหมครับ แล้วก็ทำกับคนที่อยู่ใต้เราไปอีกทีนึง เดี๋ยวมหกรรม ทำลายหลักความเสมอภาคจะเริ่มต้นอีกครั้งแล้วนะครับตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไป มหกรรมทำลายความเท่าเทียมและความเสมอภาคแห่งชาติ นะครับทุกมหาวิทยาลัยครับจะร่วมกันทำหมดฮะ จงอยู่ใต้รุ่นพี่จงเชื่อฟังเอาละครับ อาจจะบอกไม่ได้บังคับ แต่ถ้าใครไม่เข้าร่วมกิจกรรมรับน้องนะครับพี่ก็จะไม่รักเพื่อนก็จะไม่คบ อยู่ดีใช่ไหมครับ ปัญหารับน้องครับอาจารย์มันเกิดจากเหตุนี้ครับเราเป็นแนว ดิ่ง ถ้าเคารพหลักความเสมอภาคเมื่อไหร่หมดทันทีครับ การรับน้องจะเปลี่ยนกลายเป็นการต้อนรับ นะครับเป็นงานต้อนรับน้องนะครับไม่ใช่การรับน้อง นี่คือปัญหาของเราครับ เพราะฉะนั้นพวกเราเริ่มต้นได้นะครับ ถามว่าประเทศไทยจะสำเร็จกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยได้ไงครับในเมื่อปัญญาชนของชาติ180มหาวิทยาลัยนะครับพร้อมใจกันทำลายหลักความเสมอภาคและปลูกฝังการ ไม่เคารพความเท่าเทียมกันของคนทุก มหาวิทยาลัยครับ แล้วทำอย่างนี้มาตลอดและก็จะทำต่อไปอีกนะครับในเดือนมิถุนายนกรกฎาคมที่จะมาถึง เปลี่ยนแปลงที่ตัวเราครับ ใน เรื่องอันเป็น เรื่องส่วนรวมนะครับเห็นต่างกันก็จะเสียงข้างมาก นะครับแต่เสียงข้างมากอย่างเดียวจะเป็นเผด็จการเสียงข้างมากนะครับต้องมีการคุ้มครองเสียงข้างน้อยด้วยประชาธิปไตยไม่ใช่พวกมากลากไปนะครับต้องคุ้มครองเสียงข้างน้อยด้วย พวกเราเนี่ยอยู่ในห้องเรียนนะครับชอบโหวตใช่ไหมฮะ โหวตมันเร็วดีใช่ไหมฮะ แต่ยิ่งโหวตเท่าไหร่ ก็ยิ่งโน้มเอียงไปสู่การเป็นระบอบพวกมากลากไปมากเท่านั้นนะครับ อย่าโหวตโดยไม่จำเป็นนะครับให้รับฟังกันก่อน ฝึกการตัดสินปัญหาแบบเห็นพ้องต้องกันครับ ที่ต้องโหวตเพราะอะไรครับเพราะขาดความสามารถ ในการรับฟังซึ่งกันและกันจึงต้องบังคับ ด้วยการโหวตถ้าเสียงข้างมากเคารพเสียงข้างน้อยแล้วเสียงข้างน้อยก็เคารพเสียงข้างมาก ไม่ต้องโหวตเลยครับ ที่ต้องโหวตก็เพราะไม่เคารพกันจึงต้องบังคับ ด้วยการโหวตงั้นอย่าโหวตโดยไม่จำเป็นอย่าโหวตพร่ำเพรื่อนะครับ ประชาธิปไตยนั้น ถามว่า ต้องมีกติกาเพราะอะไรครับ ฟุตบอลเป็นตัวอย่าง ของคนสองกลุ่มนะครับที่มีประโยชน์ขัด กันโดยสิ้นเชิงที่แข่งบอลกันได้เพราะอะไรครับ ทีมเสียประตูตกรอบทีมยิงประตูเข้ารอบขัดแย้งขนาดนี้ทำไมแข่งบอลกันได้ ก็เพราะมีกติกา ความขัดแย้งเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยขัดแย้งกันไหมครับ ในสนามเลือกตั้ง ต่างฝ่ายต่างก็ต้องการเสียงจากประชาชน ขัดแย้งกันครับแต่ไม่ใช่ปัญหาครับถ้าเคารพ กติกาที่เรากังวลใจก็เพราะอะไรครับ เราไม่เคารพ กติกาผลเลือกตั้งออกมาอาจจะไม่ยอมรับกัน อาจจะมีการล้อมทำเนียบกันอีกทหารยอมรับผลการเลือกตั้งไหม ถ้าเพื่อไทยชนะ หรือถ้าเกิดประชาธิปัตย์ชนะ ทางเสื้อแดงยอมไหม เราไม่แน่ใจเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เคารพกติกา ฟุตบอลที่แข่งกันได้ก็เพราะมีกติกา แต่มีกติกาอย่างเดียวไม่เคารพจะแข่งบอลกันได้ไหมครับ ไม่ได้หรอก ถ้านักบอลส่วนใหญ่ไม่เคารพกติกาฟุตบอลจะแข่งไม่ได้ที่ฟุตบอลแข่งกันได้เพราะคนส่วนใหญ่เคารพกติกา กฎหมายนะครับไม่ใช่เรื่องการบังคับใช้ด้วยการเอาตำรวจมาคอยจับนะครับ ถ้าตราบใดที่คนส่วนใหญ่ไม่เคารพกฎหมายครับกฎหมายจะบังคับใช้ไม่ได้ และพวกเรา เคารพกฎหมายกัน หรือเปล่าครับ ปัญหาของเราคือเราไม่ได้ถูกฝึกให้เคารพกติกานะครับ เพราะประชาธิปไตยเนี่ยต้องใช้การปกครองโดยกฎหมายนะครับที่เรียกว่าหลักนิติรัฐ คืออยู่ร่วมกันขัดแย้งกันได้ครับแต่ต้องมี กติกาและทุกคนจะเสมอภาคกันใต้ กติกานะครับนักบอลค่าตัวมากเท่าไหร่ทำฟาวล์ขึ้นมาก็โดนใบเหลืองใบแดงนะครับขณะที่ประชาธิปไตยนั้น คือการปกครองโดยประชาชน คำถามตกลงประชาธิปไตยมันคือการปกครองโดยกฎหมายหรือคือการปกครองโดย ประชาชนครับ กฎหมาย ใครเป็นคนเขียนกฎหมายครับสส สสมาจากไหนครับเราเลือกเข้าไป ทำไมครับทำไมสส ถึงมีหน้าที่หลักคือนิติบัญญัติคือออกกฎหมายครับ กฎหมายเนี่ยต้องออกมาจากใครครับโดยหลักก็ออกมาจากผู้มีอำนาจเป็นคนเขียนกฎหมาย แล้ว ผู้มีอำนาจของระบอบประชาธิปไตยคือใครครับ ประชาชน เพราะฉะนั้น กฎหมายในระบอบประชาธิปไตยจึงต้อง มาจาก ประชาชนนะครับถ้าการอยู่ร่วมกันต้องมีกฎหมาย กฎหมายจะมาจากไหนครับ ก็ต้องมาจากประชาชนเพราะประชาชนเป็นเจ้าของ อำนาจ สูงสุดของประเทศตามระบอบประชาธิปไตยกติกาที่ใช้ในการปกครองประเทศจึงต้องมาจากประชาชน และในเมื่อประชาชนต่างก็เสมอภาคกันครับ แล้วจะเขียนกฎหมายกันอย่างไร ก็มาตกลงกันไงครับ ตกลงกันว่าในการอยู่ร่วมกันนั้นจะต้องมีกติกาอะไรบ้าง ผมจะให้ทุกท่าน เขียนบนโพสต์อิทนะครับคนละหนึ่งข้อ เราจะมาสาธิตประชาธิปไตยกันนะครับว่า เรา อยู่ร่วมกันในห้องนี้จนถึงเที่ยงเนี่ยนะครับ ท่านทั้งหลายคิดว่าเราควรต้องมีกติกาอะไรบ้างครับในการอยู่ร่วมกันในห้องนี้ จนถึงเที่ยง มือถือเอาไงครับ มือถือปิดไหมหรือปิดเสียงเฉยๆถ้าปิดเสียงเฉยๆสายเข้ารับได้ไหม เดี๋ยวมีพัก15นาทีเนี่ย ตอน 10:30 นะครับผมจะพัก15นาที เราจะตรงเวลากันไหม จะเลิกตรงเวลาไหมอาจารย์บอกว่าเวลาถึงเที่ยงจะเลิกเลยหรือเปล่าเรื่องตรงเวลาเอายังไง จะคุยกันเสียงดังระหว่าง ฝึกอบรมฟังบรรยายได้ไหม กินหนมได้หรือเปล่านอนหลับได้ไหม อะไรก็แล้วแต่นะครับ อะไรครับที่ควรจะเป็นกติกา ในการอยู่ร่วมกันของพวกเราทั้งนี้เพื่อประโยชน์ของใครครับประโยชน์ของเราเอง กติกา ที่จะใช้ในการฝึกอบรมในวันนี้จนถึงเที่ยงจะไม่ได้มาจากผมเป็นคนกำหนด เพราะเราจะฝึกอบรมกันเรื่องของพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย กติกาจึงต้องมาจากประชาชนครับซึ่งทุกคนเสมอภาคกันในความเป็นเจ้าของประเทศ สมมติว่าห้องนี้เป็นประเทศทุกคนเป็นเจ้าของประเทศครับ กติกาก็จะมาจากการตกลงกันของพวกเราโดยไม่ต้องผ่านผู้แทนนะครับ เพราะเรามีกันแค่50คน เป็นประชาธิปไตยโดยตรงไม่ต้องผ่านผู้แทน เขียนมาคนละข้อครับอาจารย์ เสร็จแล้วขอเชิญมาแปะ ที่บอร์ดนะครับ ได้ อ๋อ งั้นเดี๋ยวแปะ บนนี้เขียนบนนี้ก็ได้